แล้วไม่ แต่ข้าต้องย้อนอ่ะ
เออบอทำละ มันดื้อมาได้ตะกี้น่ะ
น้องก็ได้เลย
นั่นน่ะ นั่นน่ะ เนี่ย
จะอันนั้นเป็น
เนี่ยเนี่ย
เออ
บอกท่านของท่านละเออท่านละ
เนี่ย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 มันลงเข้านี่เนี่ย
ก็เนี่ยหอยมันอยู่เท่เนี่ย
เนี่ย เนี่ย แล้วก็นอนตรงนี้เนี่ย
อืม
นอนตรงหันนะรถหัน
อีแต่ถ้ามันลงหลุมบุดได้บันแล้วแล้ว
เออปุ่มปุ่มปุ่ม
นี่พอดีหญ้ามันจุยไว้นะ
อืมงานนี่เจอไว้กัน เนี่ย
เหมือนมันปุ่งไปปุ่นแล้วแล้วมันไถ่เข่าเอารถมันออกมันเอาออกบ่ได้มันเลยมากลนนอนอยู่นี่เขาว่าปุ่นมันห้อยอย่างเอาพ่อรถอยู่นี่ขนอยู่นี่
เออ
เขาว่ามันปุ่งไปปุ่นแล้วแล้วมันไถ่เข่ามาได้ตึกนี้แล้วมันก็กลลงนี่แหม
อืม เออ อืม พอนะอันนี้มันสีกันนี่
พอแต่ปุ่นมันเป่งแล้วน่ะนะ
เออ นี่กระเป๋งนี่นี่ห้อยรถอยู่เฮนี่นี่ไอ้นี่ นี่เฮ้ยใจ
นั่นคนขอควางก็
รีบ อยู่ใจรีบอันนี้ก็เหรอ
บ่มันใช่ตายนี่คนขอควางอะ พอน่ะขวดลงขวดเหล้าเนี่ย
รีบไม่อยู่นะ
กลับมาเลยยิงยงย้ายมัน
นี่นะมันมุดมงขอมงอยู่นะ
เขาว่านะมันลมหุ้น แล้วก็นี่มันกั้นเอารถมันถอยมานี่แล้วมันก็มากดลงนี่เห็น
เดี๋ยวหำน้อยเดียวก็จะเป็นห้อมเมียงแล้วโอ้ยโอ้ย
ว่ามันนอนอยู่นี่รถอยู่นี่ คนนอนอยู่เนี่ย รถเสียงอยู่ตรงนี้
โอ้ no
แต่ว่าหอยมันเป่งถึงปุ่นอ่ะไทยรถซุปปุ่น
คนนี้
ถ้ามันกดเลยรถมันก็ต้องเปิดกุญแจไว้นี่รถมันปิดกุญแจเห็นไหมเอา เลยหอมันปิดกุญแจแล้วก็ ยกอยู่ถอยหลังมามากดนี่คนนอนนี่ ที่แกอยู่ปุ่นอ่ะหน้าเถอะหน้าเถอะเสียบเข้าปุ่น
ใครอย่าเสียบเขาเนี่ย
อืม
เนี่ยระวังเนี่ย
ก็ว่ามันเป็นโม่งฮะ
แล้วก็ถอย
เนี่ยนี่ก็เป็นเป็นมากก็ไอ้อย่างพุง แล้วแหวนอยู่ปืนรถหรืออยู่ไหน
ไม่ได้พอ
ไปได้โหตรงนี้แหวนอยู่นี่ท้ายโห
บอกไปได้เลย น้องไฮ หูบอยู่มีแว่น
เดี๋ยวเมื่อกัน
มันก็ต้องมีสากอยู่ นี่ก่อน
คนนอนอยู่นี่
แก้วอยู่
หัวมันอยู่ตรงนี้
มาใจเก่า
ปืนบ่หลดมึงได้ไห้กี้ได้ใส่ตอนที่
ว่านกระปิ๋วตัวตัง
กระเด็นลงไปลุมหมดเลยเนี่ยเห็นน้อยเดียวเนี่ยห้องเมียก็ลุมเนี่ย
นี่นะ
รีบไป
รีบไขเอาขวางหัวเนี่ยขวดลงขวดเหล้าเนี่ยขึ้น
รีบไข่บุหัว
บอกให้ลุงยูนะพี่ยอดก็มานะ ไปไปบ้านด้วยกันมันว่าบ่ไปเดี๋ยวก็ได้มาแรงนี่มันว่ะ มันบอกนะยุ้ยนะ เออแม่บอกว่าถ้าแม่เอาแอปเข้าอย่างไว้บนหัวมันก็มัดมือมันเลยอะ
ลิปใครก็ไม่รู้ นี่คนอื่นไม่ใช่ลิปเรา
แล้วปีป้อนอยู่ไหนเหรอ
อืม
อยู่ตีให้ยุ่ยพูดแน่
อ๋อ
แล้วไปไหน
เล่นอยู่
ลิปสีแดงมัน
โต๊ะ
คือลิปสวยงามลิปสี
แหละมันลงถ้าลงคนตายเลยนะ
ไม่สวย
อืม
บ่มีเหลือนี่ก็ไม่นี่อย่างดีก็ไม่มี พอยังเลิกเลยนะอีแม่ตื้นๆ
ก็เลิกก็หอมเมียง
เฮ้ยเยอะเห็นขวดเหล้า
ไล่ให้ห้าอย่าฮักได้นะถ้าลงไปอะไรขวากระแทกตะฟังพุ่นเลย
ขวดเหล้า ยาขวดเหล้า ขวดเหล้า
นี่เขาก็ลูกหมาพอนะพ่อหมาเขาเฮา แต่เขาพอตึกแห้งเขาเขาบวหันเขาอะ
แต่เบรกนี่แล้วล่ะแล้วก็เบรกบอยู่ไหลยาวนี่ปุ่งเขานี่หายอย่าเลี้ยวอยู่ดิ
แล้วก็นี่แข็งโง่นี่
พอจากหอยนี่นี่ น่าจะเลี้ยวอยู่
จำหนึ่งนี่
บ่น่าจะจ้า
ตรงมาแต่พุ่นนั่นน่ะ นี่มันเมิน
เนี่ย
เบรกหน้าแต่กันไหลนี่กัน
นี่ ปุ่งจากนี่ เส้นนี่
เสียงไหม ที่ยาได้ยินเนี่ย
อืม
มันลอยล้อชัดๆ
เจอแล้วที่เขาเขาวิบาไปเขาปุ่นเลย ปุ่นละโอ้ปุ่นอ้อมไปปุ่น
ดีกับปุ่นของผมมีไอ้อย่างก็
รถ
อันนี้เห็นไหม ซ่อนขวัญก่อนซ่อนขวัญ
กระดานะกระดาแซม
ได้ลงแล้วเนี่ย
ลงหญ้าตายใช่ไหม
ลา
แต่ถ้ามันลงหลุมแล้วแล้วเลยนะนี่
คืออะไร โอ้ พี่เห็นลิ้นแต่ว่ามันเป็นสีขาวน่ะ
ครับ
เห็นจริงๆมาเร็วเอ้ย
นอนโรงพยาบาลบ่ครับ
ต้องแข่งไงเด็ก
ครับ
เจ้า
เขา
ม้ามจีกระไตจีครับ
บ่มีปัญหาจะว่าได้
ก็หมอให้นอนดูอาการสามสี่
ได้เดี๋ยวลงมาแล้วมั้ย
นี่คือการ
วันถ้ามันเลือด
แล้วได้ไหม
การทำ
บยุดไหลออกก็
ซ่อนขวัญแม่นรีบปิวอ่ะ
ต้องพา
ใจกะ
จะให้เลือดยุดก็
แม่ละ
แม่นละแหละไอ้กะแม่นะปิวปุ่งปุ่นแต่นะ
ครับ
คนนะ
เออพอแล้วว่ารถป้าตรงนี้รีบป้าปุ่นแซวปุ่นปุ่นรีบปิว
เอ
เออ
ไม่ไม่ไม่ขอทาหน่อย
หยุดหยุดหยุดรถมาลงอย่างแก
บรีบ
อย่ารถ
รีบนี่เขายิบมาจากต้นนี้นะพระเจ้าเขาโจรไปแทนพ่อเขาบ่ง
เออ ซ่อนขวัญกลับบ้าน
ครับเที่ยงคืนป่าย
แม่น แม่น
น้องมาซ่อ
ขี่รถวนเลยไปปุ้นจีปะง่ายกลับมาหำหลอม
ต้องเลยไปปุ๊บพอจีหัน
แล้วก็รถอยู่ในนี่ก็หรอ
หลบเหียง
เนี่ยมุดอยู่ในเนี่ย มีโพงอยู่น้อยเดียว
ลูกปุ้นมาพอจีหันครับไก่นะปุ้นไปโก้ง
พ่ออะไรพา
แม่นะถ้าลง
ใหญ่ครับ
ลิ
รูปปุ้นนะคอหักละ
ลุงปุ้นลึก
พ่อครับดาดาฮาลิ
อืมนั่นหรอก
พาไหม
ไม่พาพี่เป็นผู้ชาย
เออเรื่อยๆอยู่
ผู้หญิงทาลิได้แต่ผู้ชายลิไม่ได้
แม่ หักไอ้น้องเมียไอ้น้องกับมาไอ้เต้ากับมามาหมดเด้อ
ตอนดีมา แม่ฮะอยากเป็นพ่อดอก
เออไอ้น้องไป อยู่บ้านอยู่ท้องเนาะไปอยู่ด้วยกัน
เฮ้ย ไป
ไปไปพี่ยอดเดี๋ยวมีไก่เฮียเฮียป้าที่
อยู่ก็ได้กับอ๋อ
ยาไม่ปักหรอก
ของมาเด้อ
ยังมีคนให้
มันต้องขาแหวน
อีแม่
แว่นตามีไหน
ถ้าขาแหวนแหวนแล้วเนี่ย
แล้วก็
เออแหวนแล้วอยู่นะนะก็ป้าแหวนเหรอป้าขาแหวนเหรอ
น้องกับมายาดากะมาน้องยอด
ปะ
ได้มาเลย
กะมายีกะมา
ไปอยู่กับเนี้ยกับตัว
เออมาหับพากันมาหับหลายคนแก่
เออมาหาหลายคนมาเลยเด้อ
เอ อมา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 
เอาไปเลยไปหายาเลยไป
อยู่แต่ใดก็ฮือมาเด้อไอ้น้องอยู่
เอา
หาเรียกพ่อยูด้วย
แต่ใดตังใดก็ฮือ
เรียกพ่อยูไปบ้าน
เรียกพ่อยูมาด้วย
มาเด้อเดี๋ยวไปบ้าน
ไอ้ดาเรียกพ่อยูไปบ้าน
เออเรียกพ่ออยู่ไปบ้านเด้อ
พ่อยูมาบ้านเด้อบอกสิ
อืมนี่พอเด็ก
ย้อนเรียกลุงยูกลับบ้านสิ
นี่
ลุงอยู่จากบ้าน
นี่ดูป้าแหวนละหันก็
ฮักไปแล้ว
บอกแล้วใส่แหวนมา
ไม่ว่ามันเจอไป
จะบอกแม่นนี่จะได้เขา
ขอ
ชาย
จำได้
ฮือมา
มี
มาไปอยู่กับ
สายแซดแบตแฮม
จงไปบ้านไปจองไปนั่งรถไฟฟ้าอยู่เอารถไฟฟ้ามาหับไปนี่
แล้วแบตพอดีเขาเก็บไว้ให้
เดี๋ยวเราไปนั่งด้วยกันไป
อืม
เขา
ไปทางนี้แล้วมันล้ม
ไปเด้อที่ด่างงูงูนั่งกันเด้อ
เห็นไหมเล่นตาหักแล้ว
เออขอให้น้อง
อืม
กับบ้านกับจองเนาะ
ทำไงดีอ่ะ
แม่ก็มาอีแม่ก็เป็นห่วง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ถึงอย่าปากแกได้กับลูกก็ถึงเป็นห่วงอยู่เดีย
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ข้างในเดี๋ยว
เนาะ เข้า
ก็
รถเหยียบ
บ้านเข้าจองนะเด้อ
ไปอยู่กับเนื้อกับตัว
เนี่ยกับผัวกับพี่
เล่นตาอยู่หัก
อืม
กับน้องกับพ่อกับแม่
แล้วอ่ะ
ห้องกลับบ้านละขวัญกลับมา
เออ ไหนมันเอาละนี้ก็คือเป็นกระปอยมัด
เดี๋ยวแตกไหมอ่ะ
เปิ่นใจดีบูญากะมาโอ้จะป่อฮะ
โอ้โน
จะป่อหุ่นเกียงจะป่อนี่
น้องมันเจ้าดีอะแม่
พูดใจมาหมดแล้ว มดตึงมดตึงมือ
สงสารไหม
แต่เร็วไปบ้านไปบ้านเขา
ดาดาสงสารไหม สงสารยูไหม
ไปไปบ้านเขานะไปบ้านเขานะ
เออสงสารสิ
ไปบ้านเขา
เอาเงินสายเยอะแยะไหนป้าลองบอก
ตรงนี้เร็วไปไป
มันมีอันนี้ดูมา
ไปโอ้ไปไปบ้านเขาเลยเร็ว เร็ว
โอ
มาเร็วแต่
้
เข้าใจไหมเข้าใจไหม
ตายละ
มันมีเชือกไว้ตรงนี้ไม่ให้มันหายอ่ะ
อยู่แล้วนี่กับดินกับสาย
มันมีเชือกอยู่ตรงนี้ไม่ให้หายไปอ่ะ
ไปบ้าน
โอ้ดู
ไปแล้วป้าป๋า
ทิ้งเลยยาดาไม่ต้องเก็บไปหรอกไหนไม่ดีแล้ว
อืมไม่ต้องเก็บทิ้งไปเลยมันหักไปละ
เอาทิ้งเลยอืม
อืม
อ่ะ
ไป
ไหนไม่ดีแล้ว
ไป
เอาใหม่
ไปไปอย่าด่ากะอุ้มอันนี้
ไป
ป้ายยาดาป้าย
จูงแขนป่อไปขึ้นรถ
แบบ
เออมันก็งงแม่อุ้ยเขาแหละ
ไป